พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเศคาริยาห์ บทที่ 8 พระสัญญาของพระเจ้าต่อซิโยน และพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพ มายังข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราหวงแหนซิโยน ด้วยความหวงแหนอันยิ่งใหญ่ และเราหวงแหนเธอด้วยความกริ้วมาก พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เราจะกลับไปยังซิโยน และอยู่ท่ามกลางเยรูซาเล็ม และเขาจะเรียกเยรูซาเล็มว่า เมืองซื่อตรง และเรียกภูเขาของพระยาเวห์จอมทัพว่า ภูเขาบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ชายชราและหญิงชราจะนั่งอยู่ตามลานเมืองเยรูซาเล็มอีก ต่างก็จะมีไม้เท้าอยู่ในมือ เพราะอายุมากแล้ว และลานเมืองนั้นก็จะเต็มไปด้วยเด็กผู้ชาย และเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นอยู่ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดสำหรับประชาชนที่เหลืออยู่ในสมัยนี้แล้ว พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ก็ควรจะประหลาดสำหรับเราด้วยหรือ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราจะช่วยประชากรของเราให้พ้นจากประเทศตะวันออก และจากประเทศตะวันตก และเราจะพาพวกเขามาอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม และเขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา ด้วยความเที่ยงตรงและความชอบธรรม พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เจ้าทั้งหลายผู้ได้ยินพระวจนะในช่วงเวลานี้ จากปากบรรดาผู้เผยพระวจนะ ในวันที่ได้วางรากฐานพระนิเวศของพระยาเวห์จอมทัพ เพื่อจะได้ก่อสร้างพระวิหารนั้นขึ้น จงให้มือของพวกเจ้าแข็งแรง เพราะว่าก่อนสมัยนั้นไม่มีค่าจ้างให้แก่คน หรือให้แก่สัตว์ ทั้งผู้ที่เข้าออกก็ไม่มีความปลอดภัยจากศัตรู เพราะเราปล่อยให้คนทั้งหลาย ต่อสู้กับเพื่อนบ้านของตน พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ในสมัยนี้เราจะไม่ทำต่อประชาชนที่เหลืออยู่นี้ เหมือนอย่างสมัยก่อน เพราะว่าจะมีการหว่านความสมบูรณ์พูนสุข เถาองุ่นจะมีลูก และแผ่นดินจะให้ผล และท้องฟ้าจะให้น้ำค้าง และเราจะทำให้ประชาชนที่เหลืออยู่นี้ ถือกรรมสิทธิ์ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด โอ้พงศ์พันธุ์ยูดาห์ และพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เจ้าเคยถูกใช้เป็นคำสาปแช่งท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายอย่างไร เราจะช่วยเจ้า และเจ้าจะได้เป็นแหล่งพระพรอย่างนั้น อย่ากลัวเลย แต่จงให้มือของเจ้าแข็งแรงเถิด เพราะพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เมื่อบรรพบุรุษของเจ้ายั่วเย้าให้เราโกรธนั้น เราก็ตั้งใจว่าจะลงโทษเจ้าในเวลานั้น เราไม่ยอมหย่อนความตั้งใจลง พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ ในวันนี้เราจึงตั้งใจใหม่ว่าจะทำดีต่อเยรูซาเล็ม และต่อพงศ์พันธุ์ยูดาห์ อย่ากลัวเลย ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พวกเจ้าต้องทำ จงพูดความจริงแก่กันและกัน จงให้การพิพากษาที่ประตูเมืองของเจ้าเที่ยงตรง และนำไปสู่สันติภาพ อย่าคิดอุบายชั่วในใจต่อกันและกัน อย่ารักคำสาบานเท็จ สิ่งเหล่านี้เราเกลียดชัง พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ การอดอาหารด้วยความชื่นชมยินดี และพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพมายังข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า การอดอาหารในเดือนที่สี่ การอดอาหารในเดือนที่ห้า และการอดอาหารในเดือนที่เจ็ด และการอดอาหารในเดือนที่10จะเป็นที่ให้ความบันเทิงและความร่าเริง และเป็นการเลี้ยงที่สร้างความชื่นชมแก่พงศ์พันธุ์ยูดาห์ เพราะเหตุนั้นเจ้าจงรักความเที่ยงตรงและสันติภาพ ชนชาติทั้งหลายจะพากันไปกรุงเยรูซาเล็ม พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ชนชาติทั้งหลายยังจะมา คือประชาชนที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองทั้งหลาย ชาวเมืองหนึ่งจะไปหาชาวเมืองอีกเมืองหนึ่งกล่าวว่า ให้เราไปกันทันที ไปทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเวห์ และแสวงหาพระยาเวห์จอมทัพ ข้าพเจ้าก็จะไปด้วย ชนชาติทั้งหลายเป็นอันมาก และบรรดาประชาชาติที่เข้มแข็ง จะมาแสวงหาพระยาเวห์จอมทัพ ในเยรูซาเล็ม และทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเวห์ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ในสมัยนั้น10 คน จากทุกชาติทุกภาษา จะยึดชายเสื้อคลุมของยิวคนหนึ่งไว้ แล้วกล่าวว่า ขอให้เราไปกับท่านทั้งหลายเถิด เพราะเราได้ยินว่า พระเจ้าสถิตกับพวกท่าน